สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมคลิป อยู่ณตอนนี้นะครับผม วันนี้จะพามาดูการเก็บงานนะครับ ส่งลูกค้า อำเภอยางตลาดนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตัวนี้ลูกค้ามาจองนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามาจองยันมา39แรงครับผม ราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 269,000 บาท 269นะครับ ก็ลูกค้ามาทดสอบระบบ แล้วก็ จองเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นการส่งรถนะครับผม กำลังเช็คนะครับ ก่อนออกนะครับผม คันนี้มีทำอะไรบ้างครับคันนี้มี ทำสีน็อตล้อนะครับแล้วก็เก็บ ตรงส่วนที่เป็นสนิมนะครับผม นี่ ครับ แล้วก็เช็คระบบไฟรอบคัน ใส่ท่อซิ่ง ครับประมาณนี้ครับ แล้วก็มีแบตใหม่ให้หนึ่งตัวนะครับอันนี้เราแถมให้นะครับผม ให้ช่างของเราทำก่อนนะครับ ดูคันนี้ครับเป็นชุดดันดินใหม่นาซ่านะครับ แต่มี ร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยครับ ครับ ก็ไล่เช็คระบบไฟ ให้เรียบร้อยแล้วครับ ครับเดี๋ยวเราพาไปดู รถที่ยังโสดนะครับผม คันนี้ยังว่างนะครับคันนี้51แรงยันมา คันนี้ราคา 375,000 บาท คันนี้สวยๆเดิมๆครับ น็อตเครื่องเกียร์ไม่เคยแกะ51แบนยูครับ คันนี้ก็39คันนี้ก็ 310,000 บาทครับ นี่ครับ สวยๆนะครับ คันนี้มาใหม่ครับมาใหม่เมื่อเช้านี้ครับผม คันนี้สวยครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับผมเพิ่งมา ครับ ไปดูหน้าร้านครับ นี่เป็นอุปกรณ์มือสองนะครับผม ตัวนี้มีโรตารี่ ยันมาแท้นะครับ หนึ่งตัวเมตร 80ก้อนมือสอง ครับมาดูรถที่ยังขายได้นะครับ คันนี้ ยันมา39แรงครับตัวนี้เป็นรถปี60นะครับ รถปี60นะครับผมคันนี้ เพิ่งเข้ามาครับยังไม่ได้เก็บสภาพอะไรเลยครับผม คันนี้รถเดิมๆนะครับสวยๆสดๆ ครับ คันนี้ราคา 325,000 บาทครับ 325,000 บาทครับ ราคานี้ กับรถสวยๆครับ คุ้มมากครับ ต่อมาคันนี้นะครับก็รถปี คันนี้น่าจะปี 59 นะครับคันนี้ มีเบสถ่วงล้อให้ครับ มีท่อซิ่ง โคตรใหญ่เลยครับท่อ รถเครื่องเกียร์ดีครับ มีทุกคัน คันนี้ก็ติดจองมาที่เรียบร้อยครับ คันนี้ไปที่ฝางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ครับ คันนี้รถปี 59 ครับ ราคา 359,000 บาทครับ คันนี้ยังไม่ได้เข้าไปเก็บสภาพเลยครับคันนี้ ครับ รถยังไม่เก็บสภาพครับ ดู ข้างใน รถสวยครับ แล้วก็มาดู คันนี้ก็ 49 แรงหนึ่งคันครับคันนี้ ครับ นี่ครับสองคัน จอดเรียงกันเลยครับ ครับคันไหนที่ยังไม่ได้บอกราคาก็ทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ รถสวยทุกคันครับ เช็คให้พร้อมใช้งาน คันนี้ก็ติดจองครับ เหลือส่งครับคันนี้ รอ เลิกลูกค้าอยู่นะครับคันนี้ 51 แรงแมนยู ส่งไปที่จังหวัดยโสธรครับคันนี้ ครับ คันนี้ก็ยังโสดนะครับคันนี้ 359,000 บาทครับรถปี คันนี้น่าจะปี 58 ครับคันนี้ อุปกรณ์2ชิ้นครับ ด้านหลังมีทำสีท้ายครับเพราะมันเป็นขี้เกลือ ชั่วโมงใช้งาน 2,272 ชั่วโมงยังไม่ได้ใส่เบาะครับ เก็บงานยังไม่เสร็จนะครับ มีท่อซิ่งครับ1ใบ ดูเครื่องครับเครื่องสวยๆครับมาร์ค เดิมนะครับไม่เคยแกะ ชุดน็อตเครื่องไม่เคยแกะสักตัวนะครับมาร์คเดิมทุกจุด ครับ รถสวยใช้งานได้ทุกคันครับ ทุกคันครับเราเช็คให้พร้อมใช้ก่อนออกจากร้านนะผมราคาเริ่มต้นคือเช็คให้พร้อมใช้ครับ คันนี้ PTO ไม่ได้นี่เนาะเดี๋ยวคันนี้ PTO ไม่เคยใช้นะครับ เมื่อวานแกะให้ลูกค้าดูครับลูกค้าตกใจเลยครับคันนี้ ลูกค้ามาดูรถครับ เห็นไหมครับชั่วโมงการใช้งาน 1,240 ชั่วโมงครับเป็นชั่วโมงแท้นะครับ คันนี้นะครับคันนี้รถเล็กนะครับ ยันมาเล็กเอาไว้เข้าร่องอ้อยนะครับผม เอาไว้เข้าร่องอ้อยนะครับ เข้าสวนได้สบายครับมีลอตเตอรี่ให้มียอยปั่นให้ครับพร้อมใช้งาน 69,000 บาทครับคันนี้ยางสวยครับแต่มีแตกนิดหน่อย ครับ รถสวยครับสภาพดี ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ครับ ขอบคุณครับ